วันที่ 8 สิงหาคม พ.ศ. 2566 เวลา 9 นาฬิกา นายธนพล สงวนตระกูล ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 2 มอบหมายให้นายประหยัด ปันแก้ว หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่ 1 และเจ้าที่ที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการจัดการประชุม รับฟังความคิดเห็นของประชาชน สำหรับงานก่อสร้างโครงการประตูระบายน้ำและอาคารประกอบบ้านดอยอีสาน จังหวัดพะเยา โดยมีนายกสิดิษฐ์ อินปั๋น ปลัดอำเภอเชียงคำ เป็นประธานในการประชุม ทั้งนี้ที่ประชุมได้ชี้แจงความก้าวหน้าของโครงการที่ดำเนินการก่อสร้าง รายละเอียดของโครงการ ผลกระทบจากการดำเนินโครงการ และแนวทางแก้ไขค่าทดแทนทรัพย์สินเพื่อการชลประทาน โดยได้รับฟังความคิดเห็นของประชาชน ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย จากการก่อสร้างโครงการดังกล่าว เพื่อรวบรวมข้อคิดเห็น ข้อเสนอแนะต่างๆ เป็นข้อมูลประกอบการดำเนินงานต่อไป โครงการประตูระบายน้ำและอาคารประกอบบ้านดอยอีสาน ตั้งอยู่ที่ตำบลอ่างทอง อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา ระยะเวลาดำเนินการ 5 ปี พ.ศ. 2563 ถึง พ.ศ. 2567 ปัจจุบันมีผลงานความก้าวหน้าร้อยละ 62.95 สามารถส่งน้ำช่วยเหลือพื้นที่ทางการเกษตรประมาณ 12,000 ไร่ เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จ จะมีความจุเก็บกักในลำน้ำ 1 ล้านลูกบาศก์เมตร วันที่ 10 สิงหาคม พ.ศ. 2566 เวลา 10 นาฬิกา นายชัยรัตน์ ศรีโนนทอง ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติภาค 3 พร้อมด้วยคณะกรรมการลุ่มน้ำชี ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้า โครงการอ่างเก็บน้ำลำสะพุงอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดชัยภูมิ โดยมีนายพงศ์กร กำแหง ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 6 และเจ้าที่ที่เกี่ยวข้อง ให้ข้อมูลความก้าวหน้าโครงการ โครงการอ่างเก็บน้ำลำสะพุงอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองแวง อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ ลักษณะเป็นอ่างเก็บน้ำพร้อมระบบส่งน้ำ ความจุเก็บกัก 47 ล้านลูกบาศก์เมตร ระยะเวลาการก่อสร้าง 6 ปี พ.ศ. 2562 ถึง พ.ศ. 2567 ปัจจุบันความก้าวหน้างานก่อสร้างร้อยละ 70 เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จ สามารถเพิ่มพื้นที่ชลประทาน 40,000 ไร่ และราษฎรได้รับประโยชน์ 5,145 ครัวเรือน